คิม คิมเบอร์ลี่อยู่บ้านนานๆล่าสุดหุ่นเป็นแบบนี้แล้ว เป็นนางเอกสาวที่เรียกได้ว่าหุ่นดีแบบสุดๆสำหรับคิมเบอร์ลี่ แอนเทียมศิริ ที่ก่อนหน้านั้นเธอเคยมีรูปร่างที่หนาแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะมาก กลายเป็นสาว เอล เอส ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็สวยเป๊ะไปซะทุกมุมเลยล่ะค่ะ อย่างล่าสุดที่คิมเบอร์ลี่นั้นเธอได้โพสต์ลงใน อินสตาแกรม เป็นภาพที่เจ้าตัวนั้นใส่ชุดออกกำลังกายสีแดง โดยภาพนี้คิมเบอร์ลี่ได้เผยให้เห็นถึงกล้ามท้องแซ่บๆ ดูก็รู้ว่าผ่านการออกกำลังกายมาอย่างหนัก โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Exercise, Stretch, Eat right, Feel good, Be at peace ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแต้วณฐพรเข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิคอลรูปหัวใจ วุ้นเส้นเข้ามาคอมเมนต์ว่าหุ่นดีมาก sis และพระเอกหนุ่มอย่างมาริโอคอมเมนต์เป็นอีโมจิคอลไฟลุก หุ่นสวยและก็ดูสุขภาพดีมากๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ